แนี่โดยนาแล้วเฮนแแรายโดยนาแล้วเฮนเห็นเสไงกลค่ะเอนทุ่งทะวันด um> ี๋ยวเราจะไปที่างกันนะคะแต่เราจะไปแวะทุ <S <S <t <t ่งทาะวันกันค่ะผ่านเขาี่อยู่ที่ทุ่งทตะวันจังหวัดลบบุรีนะคะี่ไปมาทำอะไรคะมาแวะถ่ายรูป ดอกตะวันยังไม่บานนะคะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะใหญ่กว่าตอนนี้กี่โมงคะตอนนี้ประมาณสี่โมงเช่ามันเย็นแล้วดอกตะวันก็ยังบานอยู่ใช่แต่มันเขียวบ้างแล้วถ้าเช้าๆดอกตอนตะวันจะยาจับพวกเดี๋ยวหลุดอ่ะเดินไป เราใหญ่มากทำอะไรกันคะบอบมือ เวเราดูห้องันเลยคาเลยแม่บสีชมพูน่อะไรเป็นนีสวยอันนี้เงเสริมใช่ไหมคะใช่ให้หนูกับพี่วางน้องเดีเด อ่ะดูซิมีอะไรบ้างลกเลยอ่ะตรงนี้นะคะก็องแป็งโต๊ะเครื่องแป้งสิ่งอันความสะดวกเยอะแยะเลยและตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้ามีตู้เซฟให้ดูมีตู้เย็นอยู่ข้างล่าเป็นตู้เย็นเปล่าอ่ะไปดูห้องน้ำกันเป็นห้องแบบน้ำอย่างนี้นะคะ อุ้ยมันเสี่ยงกรงก้อนห้องน้ำก็โอเคนะใช่โอเคมากน้องวิว่าไม่ว่าอยากเดินไปอ่านใช่เออน้องว่าอยากนั่งอ่านใช่หนาวจะแย่หลบไปได้มาดูห้องระเบียงกันดีกว่ามีระเบียงด้วยแม่ต้องออกมานอนมีระเบียงนั่งเล่นด้วยนี่ไงเป็นระเบียงไว้ดูดาวคุได้ดาใช่น้องน้องวิว่าไม่ไปนะคะ ไม่ว่าไม่ไปลูกจะตกค่ะใจะเย็นๆค่ะเรากอกอหลูกมีระเบียงด้วยเ <า S 1> <า S 2> ข้ามาก่อนค่ะน <า S 1> ้องก็้องก่อนค่ะ แล้วนะคะพวกเราขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ชานะคะพวกเราจะพาเมื่อเมไปดูวิวรอบๆมอสวิวนะคะก็มันจะเป็นยังไงบ้างใช่มันจะสวยแค่ไหนงั้นก่อนนคิง ดึงดิึงดึงเลยอุ้ยมันแตกแล้วว่ะดชกันดูเร็ว